จุดแรกครับก็แวะมาที่หอมคณาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่สุดชิลครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาและดอกทุ่งไม้ อากาศลมเย็นสบาย แต่ท้องฟ้าก็มืดๆเหมือนฝนจะตกครับ ก็เดี๋ยวรีบเช็คอินรีบกินแล้วก็เดี๋ยวไปที่เที่ยวที่อื่นครับ ที่นี่ก็มีโรงคั่วกาแฟเป็นของตัวเองครับ ถึงแล้ววอนเดซองครับ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ครับ เป็นคาเฟ่เกาหลี ยกเกาะเซจูมาไว้ที่เมืองกาญเลย นี่ครับ ภายในข้างในข้างก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารเป็นคาเฟ่ ค่าเข้าครับก็บำรุงรักษา ผู้ใหญ่ เจ็ดสิบบาท เด็กก็ สามสิบบาทครับ ที่นี่ก็มีชุดฮันบกให้เช่าถ่ายรูปแบบเก๋ๆด้วย ค่าเช่าชุดนะครับก็ราคาก็ประมาณ สองร้อย บาทครับ หนึ่งชุดต่อหนึ่งท่าน เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ครับ ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบ วิวภูเขาสลับซับซ้อนสวยมากเลย ตกแต่งผสมผสานแนวเกาหลีโบราณกับสวนดอกไม้นานาพันธุ์ครับ
I see the sunshine on its way. It'll come a little slowly. Soon it'll brighten up my day. And I won't feel lonely. लग जा गले, ले चल मुझे दूर यहाँ।
จบทริปเที่ยวแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ